ว้าว อันนี้ว่าหันลืมขันน็อตนะครับ อันนี้เป็นกระบอกตัวเดิมนะครับ เป็นไงครับพี่น้องสูงคักนะครับ ประมาณ6 เมตรได้นะครับ ครับวันนี้เขากะมาที่เครื่องยกมันนะครับ อยู่ที่ ไอ้ ยังเกาะปลาจีนหรือยังบุอยู่นี่ สนามใช้เขตเลยนะครับ พี่น้องวันนี้กับเพื่อนก็สร้างผาเขียวพร้อมนะครับ สร้างผาเขียวมา20 ผืนนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ด 6060นะครับ ไอ้วัง3-4 มือที่แล้วก็มาติดอยู่บ้านเดียวกันนะครับ พี่น้องเป็น 6,600ซื้อนะครับ พี่น้องอันนี้ก็คือกันแหละครับคล้ายๆกัน นี่ครับเป็นฟอร์ดนะครับใส่ระบบของไฮดรอลิก ตัวนี้นะครับ ตัวหนานะครับ นี่ตัวนี้สิยกได้สูงนะครับ ตัวนี้กระบอกนี่ สูสีกันแหละครับ พี่น้องสูสีกันนะครับ ครับ เป็นของฟอร์ดนะครับ อันนี้กองแบบนี้เขาจะได้หันกองออกนะครับกำลังนะครับ ย้ายหม้อแบตนะครับพี่น้อง ถึงมาถึงครับกินข้าวกินน้ำนะครับ ระหว่างทางนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก เกือบ4 ชั่วโมงนะครับ เดินทางมาไกลเติบนะพี่น้องเด้อครับ ขนของมานี่เลยนะครับพี่น้องนะครับหลายอย่างหลายแนวนะครับ ขนมาเรื่องรถปีอัพนะพี่น้องมาทีละคันนะครับ มาสองเทียแล้วนะครับ มาวัน ขึ้นแท่นแล้วนะครับพี่น้องอันนี้เป็นของฟอร์ดนะครับพี่น้องนั่นไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นแท่นแล้วครับนะครับ บ้าต่อกำลังที่นี่ครับเชื่อมอยู่นะครับ
ทำแล้วมันเป็นน้อย
นะครับ
โอ้ยมาย่างกินบ้านเจ้าของกันเลยหรอปลานั่น
ใส่กระบอกเลยพี่น้องนะกระบอกของฟอร์ดนะครับอันนี้ยาวแท้แน่นอนนะครับ เป็นชุดคอนเทอร์เดิมนะครับพี่น้อง ครับกำลังใส่กระบอกนะครับ ขันเลยเด้อขันแน่นเลย นะครับอันนี้ยกได้สูงแท้นะครับ
เป็นไส้ไหน
เบ้าเหี่ยววัดกระบอกพร้อมเด้อจากเมตร ครับพี่น้องอันนี้แหละ กำลังติดเสร็จนะครับเพราะจะมาเบิ่งตอนยกน้ำกันนะครับตอนนี้ติดตั้งอยู่นะครับพี่น้องอยู่พี่ละไกลเติบอยู่จังหวัดยังไงติดไหนสระแก้วจ้ะ
ไม่ใช่จับเชิงเทรา
ทางถึงเช้าอยู่นี่ โอ้มันเฉียดชายแดนมันเฉียดชายแดน
ติดต่อ
โอ้สร้างต่อที่นอนเชื่อมเลยเด้อนี่ ตอนนี้ก็เกียบจะเสร็จนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ กำลังติดนะครับ ใส่สายไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ดนะครับพี่น้องนะเป็นฟอร์ดนะครับ หาข้อเพื่อรับรถพร้อมนะครับรับรถเวลาเขายกขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งนะครับการยกพร้อมนะครับพี่น้อง ครับรับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับขอให้บอกรุ่นมานะครับ แล้วก็มีหลายระบบนะพี่น้องราคาตามระยะทางนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อสำหรับการติดตั้งนะครับ ไฟก็บ่สะดวกปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเหี่ยวอีกแล้วพุ่นเด้อไปคุณเด้อ ถอย ครับ สนใจนะครับติดต่อได้นะครับก็คือดังดีแต่ว่าทอไหม ถอยไปถอยไป อันนี้เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ด 6060นะครับ ติดต่อได้นะครับ โอ้ ยังอ่ะ ผ่าน <laughs> ลืมผ่านว่ะ เอาแนวผ่านมาเร็ว ถอยไปอีก ครับ นะครับเดี๋ยวโยกกับพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ โอ้พอแล้ว บ่ได้มัดบ่ได้ขันด้วยนั่น เอาน็อตมาขันแล้ว ว่างั้นนี่ลืมขันน็อตนะครับว่างั้นนี่ ขันแน่นๆขันแน่นๆ อีก เที่เพิ่นท้ายลัดสายอันนั่นไหมสีดำไหม ครับ ทดสอบนะครับว่าทอก็ดังดีแล้ววะ อันนี้ว่าหันลืมขันน็อตนะครับ อันนี้เป็นกระบอกตัวเดิมนะครับ เป็นไงครับพี่น้องสูงคักนะครับ ประมาณ6 เมตรได้นะครับ เอาน้ำมาเทนะ ลงอีก โอเค นะครับถึงพื้นพอดีนะครับพี่น้อง ดูแจ๋วแจ๋ว อันนี้พอท่านได้ปล่อยเบิ้งนะครับเนี่ย เอา พอ เดี๋ยว พอ เอามาอีกเอามาอีก ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวไว้ซ้ำเนี่ยกันผมหลังจากครับติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะครับชุดยกมันเนี่ยประสงค์กันผู้ใดสนใจอยากได้ก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้ไว้ซ้ำเนี่ยสวัสดีครับ